เชิญเลยครับ คุณทอม
ร้องดี
สิบคะแนน
ถ้าร้องไม่ดี
ไม่มีคะแนน
อ๋อ งั้นขออ้อนคะแนนได้ไหม
เชิญตามสบาย
พ่อจ๋าแม่จ๋า
หมดเวลา
มึงไปเกลียดกันเทยมาจากไหนวะเนี่ย อ้อนนิดเดียวก็ไม่ได้
มันเสียเวลา
แฟนคลับกูเยอะนะเนี่ย
แฟนคลับเยอะ มันเยอะขนาดไหนเชียวทอมโน่นนัดตาลมาที่หลังยอดไลค์ในเพจแสนกว่า นี่ผมนี่เปิดเพจคู่กับไอ้ทอมสองปีแล้ว ยังอยู่สิบแปดคนอยู่เลย ลงรูปทีแม่งโคตรอนาถาเลย ต้องแจกตังค์ให้น้องแล้วให้ไปกดไลค์ในเพจ
เฮ้ย
โอ้ย
แต่ลงรูปคู่แล้วมีคอมเมนต์ใต้ภาพนะพี่
พี่ทอมสบายดีไหม
โหนอยู่ไหน
โหอย่า อย่าไปอำเขาร้อง เชิญครับ
เขาเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เขาเป็นพระเอกในหัวใจ
ถ้าร้องไม่ดี
ไม่ได้คะแนน เชิญฮะ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้มาเราเออถ้าหากว่าเธอหัวใจยังว่างจะคอยกระทูไม่ให้ดังๆและเธอและเธอสั่งมา ได้ไหม
โอ้โห คุณทองผมนี่ผมนี่ปวดหัวกับคุณจริงๆเลย นี่คุณร้องมาได้ยังไงเนี่ย เอาของเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ไปใส่กับเพลงเอ็นวิทและเอ็นวิทเขาตายไปตั้งนานแล้ว คุณทำแบบนี้ใครเขาทำกัน
เฮ้ยนั่นสิ
นี่ทำให้ประชาชนคิดถึงเอ็นวิทระลึกได้ เอาไปเลย 25 คะแนน ชอบ ชอบมากเอ็นวิท
ยี่สิบห้าคะแนน โอ้ my god
โอ้โหยมีโปรไม่ก็อย่างนั้น 27 คะแนน
ทำไมมึงให้คะแนนพร่ำเพรื่อจังเลย
ผมชอบพามพามชนเจ้าหัวรับคะแนนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เนี่ยตีผิดอีกแล้วเนี่ย
แล้ว ไม่ต้องเสือกเป็นกรรมการยุ่งอะไร
โดนตลอดเลยมึง
เชิญผู้ประกวดคนต่อไป
อันเนี้ยโดนหนักนะเดี๋ยวยังจำไม่ได้อีก
ผมยังจำเนื้อไม่ได้ครับ สี่รอบยังจำไม่ได้อีก ต้องร้องนะครับ
ลองดี
สิบคะแนน
ลองบ่ดีล่ะ
ไม่มีคะแนน
แต่ถามว่าลองเลยล่ะ
เป็นตายเท่ากัน
ฮะ
ลองอะไร เล่นหน้าเล่นตาอยู่ออกโทรทัศน์กันเหรอ
เลวบ้าน นี้พ่อแม่เอ๋ยคอยสิร้องขอเป็นพระเอกในหัวใจเธออกกกกกก
รับไปเลย 50 คะแนน ผมชอบ ผมชอบตรงกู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 บ้านเลี้ยงไข่บ้านเลี้ยงไข่
นะคอยคอยมาท่านร้องอยู่ตัว
เอ้าอันนี้อะไรฮะ
เมื่อกี้นี่เรียกคะแนนแม่ยก
เรียกคะแนนไม่ยกโอ้โหพวกคุณเสียงดีจริง
เออ
เอาเชิญน้องเชิญน้อง
อ้าวฮันนี่อ้าวฮันนี่ระวังเสียงยาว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 ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอได้ไว้เราเออได้ว่าวันนี้ วันนี้ได้ว่าวันนี้เดินนางเดือเดินนางเดือเดินนางเดือเดินเดินนางเดือข้าวเหนียวจงเจริญ
โอ้โห นี่ผมกะจะให้คุณสักห้าสิบคะแนน คุณดันมาเติมเหนือดังเดอให้ผมน่ารำคาญใจอีกแล้ว แบบนี้ต้องตัดคะแนน ผมให้คุณเลยหนึ่งคะแนน
โอ้นี่ละกูอ่ะเป็นจังไหนสูเห็นกูหลับไปกูหาตำตำตำไตตำใส่สูกูบอกว่าแล้วกูไปยังซี่แล้วกูได้คะแนนหน่อยเห็นมันก็เห็นแดดแบบกูเออ
เชิญฮะ เชิญก้มหัวมารับคะแนนครับ
นี่ตีหนึ่งแล้วเหรอ
ฮะจากพวกเราทีมงาน The Comedy Thailand ขอเสียงปรบมือเลยครับ
ขอบคุณ
ครับ ขอขอบคุณน้องทอมนะครับ น้องโหนน้องไนกี้มากๆนะฮะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมชมไปตั้งแต่ต้นนะฮะจนถึงตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อร้องเพลงก็ดี เต้นก็ดี.